กูอยากจะบ้าตาย ระเบิดเกมนี้กับโมกเกมนี้โคตรสำลิด คูณ3เอาเปล่า ในบ้าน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  ก็คูณ4อันหนึ่ง คูณ4เลย ทำงานเป็นทีม เฮ้ยคน เอสวา ภูมิซ้อนกูว่าหรือจะขับคนละคันดีกว่าเนาะ บักกี้กูจอดอยู่ กูขับมอเตอร์ไซค์เอง โอ้โห เราเล่นไหน ไปดักสะพานดีกว่า เฮ้ยเราขับคนละคันเลยว่ะ ทีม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  ไอ้ภูมึงเกือบฆ่ากูแล้วนะ มึงเกือบ มึงเกือบฆาตกรรมกูแล้วนะกู โอ๊ยกูตาย เอาก็ตอนนั้นใส่ได้แล้วนี่ ตังหงิดอะไรอีกเนี่ย โอเคจ้ะจ้ะ เออเดี๋ยวเอาครับเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา ห้ามเปิดเลยเหรอ บ่าย 3เปิดได้ปะ ฮะแป๊บนึงแป๊บนึงอะไร ได้ไหม เปิดได้ไหม โอ้น่าเกลียดเกิน อยู่ไหนรถมึงอะ โอ้ ตื้อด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 ื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ เอาไอ้เหี้ย เอายามาเกาะหมวกเอามา เอากระสุนเขียวมากระสุนเขียวมากระสุนเขียวเยอะ เชี่ยภูมิอีจัด ไอ้เหี้ยเฮ้ย หมวก หมวก หมวกกู ยา พอแล้ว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 พอแค่นี้แหละ เดี๋ยวปล้น ขอได้ไหม เอ้าทำไมไม่ชอบอ่ะ โอ้โหคนอย่างนี้ก็มีในโลกเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหแพงเกินจีเอาทำไมโลจิเทคมีแค่นี้อ่ะ เป็นไงการขับรถอ่ะ G502 G304 เฮ้ยมีขาย G402 ด้วยว่ะหมด หมด ราคาหมด มันขายดีเหรอวะ ทำไมวะมันก็เฮ้ยเราไป เออกูก็คิดอย่างนั้นแหละ ดื้อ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  ถ้ากูน็อกอีกนี่กูน็อกสามแล้วผม ปูเปล่า กูจะพลิกคว่ำ ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวเลย อย่าทับกูนะ <laughs> เร็ว ไอ้บู กูจะตายไอ้เหี้ย มันควบคุมรถไม่ได้ ยาชูกำลังจากที่กูมีเยอะๆเหลือแค่นี้ไอ้เหี้ย อย่าเพิ่งอยู่ไหนกูขอยิง ไหน 355 330อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว โดน กูจะถิ่มนะ มึงถิ่มกับกูไหม ถิ่มกับกูไหม อ่ะอันนี้ มึงเห็นโมกมันโมกมันโมก ตื้อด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 ื้อตื้อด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 ื้อตื้อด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 ื้อ อะไร ไหนไหน ไหน โอเคโอเคไอโด บ้านนี้เหรอ มึงแน่ใจป่ะนี่ ตื้อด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 ื้อตื้อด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 ื้อ เจอเหรอ ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ หมวกสามภูมิ คูณสี่ทิ้งไป ขอพยาบาลใหญ่ได้ปะ ชุดปฐมพยาบาลใหญ่อ่ะ อ่า ปั๊มแป๊บ เชื่อเมาส์แล้วมันหมดอ่ะ มันเหลือ G502 อ่ะ2,500โอเคโอเคดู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  จะซื้อ G502 เลยอ่ะแต่มันแพงไปอ่ะ เดี๋ยวหาจากเว็บอื่นดีกว่า Shopee มึงว่าน่าสนใจไหมวะ ไม่แต่ Lazada ถ้ากูขึ้นบัญชี Lazada Mall อ่ะจะไม่โดนหลอกเลย แต่ต้องเป็น Lazada Mall นะ Shopee ก็ต้อง Shopee Mall ก็คือสิ่งที่ Shopee มันเอามาลงเองอ่ะ อ้าวไม่มีรถเหรอ น่ะเห็นไหมวงมันบีบอย่างนี้จริงๆเว้ย ภูมิถ้ากูตายคิดถึงกูหน่อยนะ มึงเตรียมชุบกูนะมึงเตรียมชุบกูนะ กูจะขึ้น curve ฝั่งนี้เว้ย คนไอ้ภูมิมีคนตามขับตามมึง กูกำลังไปกูกำลังไป หลังเข้า มกแล้วกูมกแล้วมกเยอะๆเลยภูมิมกเยอะๆให้เยอะ คูณ8ภูมิคูณ8เอาเท่าไหร่ไม่สำคัญตอนนี้มึง โอเคตอนนี้มึงฮิวก่อนมึงฮิวก่อน โอ้เพื่อนแม่งเล่นอะไรวะ คูณ8คูณ8คูณ8 มันจะหนีนะ กูหนีแล้วหนีหนีหนี ภูมิมาเร็วภูมิเร็วภูมิมาเร็ว มาเร็วภูมิ เร็วๆภูมิเอาโอเค อะไร เราดักเขานี้เราดักเขานี้ เขานี้แหละเขานี้แหละ แต่มกกูหมดแล้วนะ มันดูฝั่งนู้น เฮ้ยถ้าเราดักเขาเพราะถ้าเขานู้นมาเรายิงได้ เอาค่ะเอาคันนู้นไปเอาคันนู้นไป นี่เขานี้มีต้นไม้ให้เล่นโอ้แต่ต้นไม้ตรงนี้บังว่ะ ว่าเขานู้นแหละดีละ มันมาแล้วเปล่า เอาเหรอกูถึงบอกไอ้ภูมิมีคนขับตามมึง ถ้ากูไม่บอกมึงอะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นกูยิงเรียกกูยิงเรียกกูมีเก็บเสียงกูมีเก็บเสียง มึงเอาไหมล่ะ เอาไปเถอะ เอาเก็บเสียงก็ได้ไป กูใช้กับ M4 ได้ที่ไหนแล้วเนี่ย เพราะกูถอดของ M4 มาไง ฝั่งนู้นหรือจะไปชาร์จ ตื้อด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 ื้อตื้อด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 ื้อตื้อดื้อดื้อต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 ื้อ เฮ้ยเฮ้ยรอดิเฮ้ยเฮ้ย กูรู้มึงลงมากูเจอแต่เอาให้จะเอาให้จะเอาให้ กูเขาครับกูเขาครับ เกาะกูแทบแตก <gasps> เอาอะไรเอดับเหรอ กูไม่ใช้ไม่ใช้ เอดับดีกว่า เออ งั้นเร็วๆงั้นเร็วๆ ตื้อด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 ื้อตื้อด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 ื้อตื้อดื้อ ตื้อดื้อตื้อตื้อบัวลอย หลัง หนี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  แคมป์ไหนแคมป์นี่ไหม ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละปลอดภัย ก็เข้าดิ โอ้ย อันนึงอย่าเพิ่งลง ขึ้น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  ปิดประตูปิดประตู อยู่ไหน ออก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  หรือเราจะขึ้นไปเล่นบนเขาดี นี่นี่ดิ ไอ้ดับไอ้ดับ อะไรอ่ะ อุ้ยเมื่อกี้เกือบตาย บอกแล้วตอนนี้เอาที่หนึ่ง ก็เพื่อนมันโดนแบบมันโดนหลังเข้าไงมันมีสี่ตัวเหมือนเราถูกไหมแล้วมึงอะนำหน้ามาก่อนแล้วกูบอกว่ากูขอเล่นอันนี้หน่อยแต่กูตามไป มันมีจีอื่นไหมวะ <laughs> กูว่าแล้ว แอะ จะไปบวกเหรอมึงแน่ใจ แล้วมึงรู้ไหมล่ะมันอยู่ไหนถ้ารู้ไปเลย อะไรอะ402 มึงว่าวงจะเป็นใจกับเรา ไม่น่าว่ะ โอ้โห ขึ้นมา เสี่ยงนะ ถ้าลงไปเจอคนเลยอะ หรือเราจะหมอบไปแถวแถวรอบขอบวงหรือจะไปอยู่กลางวงเลย ไหนวะ อืม เช็คไหมเช็คไหมเช็คไหม ครับ ลง บ้านนี้ไม่รู้ แฟตเก็บไว้ อุ้ยกูเจอมก2อัน ปล่อยกูดิปล่อย เอามีอะไรอ่ะมีเกาะปะ เก็บโคตรเร็วเลยว่ะ ไม่เอา ใครยิง MK ไม่รู้ งั้นเราแคมป์ตรงนี้ก่อนดีกว่า เมา เมาเมา ตรงไหน ว่ามีคนไปเก็บปะ อย่าตามกูมาอย่าตามกูมา ถ้ากูตายตายคนเดียวมึงดัก AUG ไหน เฮ้ยน่าสนใจ อยู่ข้างบนดีกว่าวะ ค่อยๆไปค่อยๆไป AUG ว่ะ กูทิ้งเสื้อนะ มันยิงทางซ้ายถูกปะ เฮ้ยถ้าเราขึ้นเสาเนี่ย เราหลบได้ ขึ้นเสาขึ้นเสา โอ้โห นี่ไงหลบได้นี่ไงหลบได้ มันอยู่ทางไหนวะ ว่าบนเขา ใช่มินิเก็บเสียง ส่องตามภูเขาเลยเพื่อน ขอยิงรถก่อนนะ กูเห็นละ ข้างแทงน้ำ ภูมิชุบกูก่อน แค่นี้อะ มึงมี M24 มึงต้องโป้งเดียวแตก มึงดูข้างแทงน้ำ ตรงที่กู mark อะตรงที่กู mark อะอยู่แทงน้ำแรกเลย ไม่โดนไปนัดหนึ่ง แทงน้ำนั่นอะ คุณเก็บระเบิดควันมาดิ มีหมวกไหมมีหมวกไหม หมวกไม่มีอีกแม่ย้อยเอ้ย โอเคไปเก็บก่อน สอง เห็นไหมล่ะ กูไม่ตาย ระวังนะระวังนะ ตรงไหนมาร์กดิ ตรงนั้นเข้าไปในบ้านแล้ว ตรงนั้นน่ะนะตรงนั้นไกลไป ตรงนี้อ่ะนะ ถ้าวงไม่เป็นใจทำไงเนี่ย ลงดิลงดิ โอ๊ย ไหน เห็นละ มึงดูกูดิ ตายไป โอ้โหพ่อมึงเถอะกูขนาดนี้ ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว แล้วมึงอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดกูขอเช็คไอ้นี่ก่อนไอ้ภูมิมึงจำได้ไหมที่มันบอกว่ากรุณารอ3 นาทีอะ ตอนนี้มัน